พี่เดย์กำลังเตรียมอุปกรณ์ทำอะไรคะ
ทำไมนี่ครับทำการ์ดวันแม่ครับ
อ่าแกะออกมาเลยค่ะ มีดอกมะลิวันแม่ด้วย แกะได้ไหมคะ ตอนนี้นะคะน้องๆ พี่เดย์กำลังเตรียมอุปกรณ์ทำการ์ดวันแม่ น้องไนท์ก็ทำเหมือนกัน เดี๋ยวเราสลับดูพี่เดย์และดูน้องไนท์ นี่มีดอกมะลิด้วยสวยจังเลย
แม่เอาได้นะครับถ้าเกิดแม่ไม่อยากทำโอ้ยมีกางเกงแม่ด้วยอ่ะ แม่ดูมี่มีกระโปรงแม่ด้วยอ่ะ
ใช่เหรอแม่ว่ามันน่าจะเป็นอย่างอื่นนะ
อืม
งั้นเราเอาออกมาให้ครบ
เฮ้ย
ไม่
มีครับมี
เสร็จยัง
ยัง
อยากเห็นแล้วเนี่ย เอาสวยๆเลยนะ
โอเค
เสร็จยัง
ยัง เสร็จแล้ว ลืมไปปิด
เยอะไปนะ เดี๋ยวแม่ปาดออกให้ แม่ปาดออกให้ก่อน น้องไนท์กำลังทำอะไรอยู่คะ
ยังค่ะ
เรียนทำการ์ดวันแม่เหรอคะ
เดี๋ยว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 หยุดเดี๋ยวพักครับเดี๋ยวพัก
อ๋อ ตอนนี้ teacher กำลังสอนไนท์ทำการ์ดวันแม่อยู่นะคะ น้องไนท์กำลังระบายสีอย่างตั้งใจเลย โอเค สีเขียวเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอดูนะคะ teacher สีอะไรต่อ อ้าว color letter A A color อะไรเนาะ
นะ
นั่นคือรูปอะไรคะหันมาโชว์หน่อยสิ
ลูกที่ถ่ายรูปโอเคตอนที่ยังไม่ได้
โอ้ ขอดูใกล้ๆหน่อยไม่ชัดเลยค่ะ
ไปถึงตอนแล้ว
อย่าใกล้เกินมองไม่เห็นค่ะอ๋อลูกถ่ายคู่กับแม่เหรอคะ
ครับ
แอบทำอะไรคะ
ไม่ได้แอบทำอะไรเนี่ยมันติดอยู่เหมือนเดิมเนี่ยครับทุกคน
อ้าปากค่ะ น้องไนท์กำลังตั้งใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ระบายหัวใจสีแดงอยู่นะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เด็กกับนายด้วยนะครับ บายบาย